ชอบอาร์เซนอลว่ะ
ใช่อาร์เซนอลไหวหรอ
ชอบอาร์เซนอลเนี่ยไม่รู้ดิ
มันต้องเก็บแต้มมะมันอยู่ที่ระดับสองไหมอ่ะ
ใช่ อันหนึ่งอะ
หนึ่งระดับขึ้นไปแล้ว
อืม
เฮ้ยคนนี้ก็ไปแฟรงก์เฟิร์ตเลย
ไปชอบบาเยิร์น บาเยิร์นก็น่าจะเอาแต้มวันนี้
ไม่เอาแต้มแต่ขาดไหมอ่ะ
ลูกหนึ่งอ่ะยืนพื้นแน่นอน
ที่มึงไปบอลต่อนั่นเลยก็เอ็นโน
อืม
ใช่หรอ แต่เมื่อวานบอลต่อเข้าเลย วันนี้กูอยากสวนแค่แฟรงก์เฟิร์ตคู่เดียวเลย ที่เหลือไปต่อหมดเลย โอกาสบาเยิร์น ไม่สูงจ้าบาเยิร์นไอ้เหี้ย3-2-5เอง มาดริดวินติ
ช่วงการสามแล้วกัน ไม่ได้คลิปเร็วซะด้วย